สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เอา สูตรเด่นล่างสองตัว มาหนึ่งตัวมาให้ลุ้นมาให้ชมหรือว่ามา แบ่งปันหรือว่ามาฝากเป็นแนวทางให้นะครับ พี่น้อง สูตรนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้แค่สองตัวนะครับ สองตัวก็มาหนึ่งตัวนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เด่นล่างนะครับ ลองมาดูสถิติเขางวดแรกนะครับ พี่น้อง สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ พี่น้อง ท่านไหนชื่นชอบก็ลองแคปสูตรไว้ดูนะครับ หรือว่าไว้คำนวณดูนะครับว่า จะได้เหมือนกับที่ผมคิดคำนวณไว้หรือเปล่านะครับ สูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามาสีงวดลวดนะครับที่ผ่านมานะครับ ลองมาดูสถิติเขางวดแรกนะครับ พี่น้องงวดแรกนะครับ ตามสูตรก็ จะได้คิดคำนวณก็จะได้แค่สองตัวนะครับ ที่เขาเดินเข้ามาก็เริ่มเดินเข้ามาก็ผลลัพธ์สองตัวล่างออกอยู่ที่ สองศูนย์นะครับ พี่น้อง ตามสูตรก็ได้เก้ากับศูนย์นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สองศูนย์เลขศูนย์ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับ พี่น้องผ่านเป็นงวดแรกนะครับ สูตรนี้นะครับ ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาพี่น้อง ถัดมาก็ได้หกกับเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ออกอะไรนะครับ งวดนี้ออกอยู่ที่ศูนย์หกนะครับ พี่น้อง เลขหกก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ พี่น้อง สูตรนี้นะครับ ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ นะครับ ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วนะครับ ได้ศูนย์กับหนึ่งผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ เก้าหนึ่งนะครับ พี่น้อง เลขหนึ่งก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สามนะครับ พี่น้อง นะครับ ผ่านเป็นงวดที่สามนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ พี่น้อง เป็นสูตรใหม่เพิ่งเริ่มเดินเข้ามานะครับ สีงวดเองนะครับ แต่งวดที่ห้าเขาจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ ว่าเราทำเดินหน้าจะเข้าหรือเปล่า จะเหมือนกองสลากที่เขา ทำออกมาหรือเปล่านะครับ สูตรนี้ก็ทำย้อนหลังนะครับ พี่น้องทำย้อนหลังนะครับ ว่าทำเดินหน้ามันจะเดินหรือเปล่า ก็ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ พี่น้อง แล้วก็ถัดมานะครับพี่น้องถัดมาได้สองกับสามนะครับ ผลลัพธ์สองตัว ก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับสอง หกนะครับงวดที่ผ่านมานี้เองนะครับ งวดที่ผ่านมานี้เองนะครับสดสดร้อนๆเลยนะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่สี่นะครับถือว่าผ่านนะครับพี่น้องผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ ผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ ครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นงวดที่ห้านะครับจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับพี่น้อง งวดที่จะออกนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งสิงหาคมนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม จะออกตัวไหนกันนะครับแล้วก็จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับก็ลองมา ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับพี่น้อง คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณ ตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุน การพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดพี่น้อง สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ ก็ลองมาดูครับว่างวดที่ห้าเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้นะครับได้แค่สองตัวนะครับ ว่าเขาจะเดินหน้าเข้าต่อหรือเปล่านะครับ สูตรทุกสูตรผมก็ทำย้อนหลังนะครับพี่น้องเข้าใจตรงกันนะครับ ว่าเดินหน้าเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับ มามาลุ้นเลยครับว่าผมจะใช้ตำแหน่งไหนสูตรนี้นะครับมาคิดคำนวณให้พี่น้องได้ชมได้เห็น หรือว่ามาเป็นแนวทางนะครับถ้าไหนชื่นชอบ วิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับแคปสูตรไว้ดูด้วยนะครับหรือว่าแคปสูตรเป็นของตัวเอง ลองไปคิดคำนวณดูนะครับว่าจะได้เหมือนที่ผมคิดหรือเปล่านะครับ คำนวณหรือเปล่านะครับ มามาลุ้นเลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลาผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ นะครับงวดแรกที่ผมได้คำนวณนะครับที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่สอง สอง หกใช่ไหมครับที่ผ่านมา ตามสูตรก็จะได้สองกับสามนะครับผลลัพธ์ก็ออกที่สอง หกนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่ง นี้เลยนะครับสองตัวล่างนะครับพี่น้องสองตัวล่างงวดที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็ผมก็จะวางไว้ตรงนี้ให้นะครับสอง หกนะครับ สอง หกผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับพี่น้อง สอง แล้วก็หกใช่ไหมครับ แล้วก็เลขหน้านะครับเลขหน้าสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ เลขหน้าสามตัว ครั้งที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวคิดคำนวณนะครับเก้า เก้า ห้านะครับ เก้า เก้า ก็ห้านะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับเป็นตัวคิดคำนวณนะครับพี่น้อง ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ หลักสิบล่างก็บวกกันหนึ่งครั้งนะครับ แล้วหน่วยล่างบวกกันสามครั้งนะครับพี่น้อง แล้วก็สิบ หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งนะครับ แล้วหลักหน่วยก็บวกกันสองครั้งนะครับพี่น้อง แล้วก็บวก สองคงที่นะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ บวกสองคงที่ทุกครั้งเลยนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ พี่น้องมาคิดคำนวณพร้อมๆกันเลยนะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ หน่วยล่างบวกกันสามครั้งนะครับพี่น้อง สาม หก สิบแปดนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขแปดครับ อันนี้ก็บวกกันสองครั้งนะครับ หน่วยสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลขห้าบวกกันสองครั้งก็ได้สิบก็ได้เลขศูนย์นะครับ วางไว้นะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยพี่น้อง ว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันแน่นะครับ สองบวกแปดได้สิบนะครับพี่น้องได้สิบนะครับ สิบบวกเก้าก็ได้สิบเก้านะครับ ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขเก้านะครับเก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้านะครับเก้าบวกสองที่ก็ได้สิบเอ็ดนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขหนึ่งนะครับ เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับพี่น้อง หนึ่งนะครับ แล้วเดินหน้าไปแต้มหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองนะครับ งวดนี้มีเลขสองติดมาอีกแล้วนะครับ ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ เลขสองนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออกสองหกนะครับ งวดนี้ก็ได้หนึ่ง ได้หนึ่งกับสองนะครับ ว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ เลขหนึ่งกับเลขสองเขาจะเดินหน้าต่อเป็นงวดที่ห้าหรือเปล่าสูตรนี้นะครับ ผมก็จะมาจัดวางไว้ตรงนี้ให้พี่น้องนะครับ วางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ได้หนึ่งกับสองนะครับพี่น้องงวดนี้นะครับ ได้เด่นนะครับ สูตรนี้ก็ได้แค่สองตัวนะครับพี่น้อง อ่า ผมมาวางไว้ตรงนี้ให้แล้วนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้บังคับกันนะครับว่าสูตรนี้ เลขตัวนั้นตัวนี้จะเข้า อย่างแน่นอนไม่ใช่นะครับ สูตรทุกสูตรก็เป็นการวิเคราะห์และคิดคำนวณนะครับ ย้อนหลังทั้งสิ้นนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ แต่ว่าเดินหน้าเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ พี่น้องก็โปรดพิจารณาให้รอบด้านด้วยนะครับ ก่อนจะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ชอบวิธีคิดวิธีคำนวณแบบช่องไทยพารวยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องไทยพารวยนะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามารับชมหรือว่า มารับชมใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เข้ามา รับชมหรือว่าได้กดติดตามไว้ให้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากช่องไทยพารวยไว้ในอ้อมอกกับพี่น้องไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีพี่น้องเข้ามาสนับสนุนก็ช่องไทยพารวยก็อยู่ไม่ได้นะครับพี่น้อง ก็ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันนะครับลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ